สวัสดีครับ สวัสดีอัปเดตหน้างานวันนี้นะครับ อัปเดตหน้างานวันนี้ ไม่ได้วันนี้แหละทำมาประมาณสิบห้าวันแล้วครับทำงานประมาณสิบห้าวันละ เร่งงานจนไม่มีถ่าย ไม่มีเวลาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มประกอบจั่วของอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนอเวมาริอาอุบลราชธานีนะครับ ประกอบจั่วใหญ่ทั้งหมดหกตัวแล้วก็ทัดต่างๆเสร็จหมดแล้วนะครับเสร็จหมดแล้วแล้วกำลังไล่เชื่อมนะครับกำลังไล่เชื่อมทั้งหมดนะครับ กำลังไล่เชื่อมทั้งหมด ตัวใหญ่ๆใช้เหล็กหกนิ้วครับไฟหกนิ้ว ทำเป็น คานนะครับคานเพื่อจะรับ นี่นะครับ คานทั้งหมดนี่นะครับกว้างทั้งหมดกว้างกว้างประมาณสามสิบสองเมตรนะครับกว้างสามสิบสองเมตรใส่ ข้างบนหัวเสานี้ที่เรา มาวางเพจไว้นะครับที่เรามาวางเพจไว้ แล้วเหล็กที่เหลือนี่เป็นส่วนประกอบด้านข้างใส่ลิงก์ต่างๆนะครับ วันนี้ ว่างนะครับฝนตก นะครับ ชีวิตช่างเชื่อมหน้าฝน ทำใจนะครับทำใจ ทำบ้างหยุดบ้างนะครับทำบ้างหยุดบ้าง อ่ามันอันตรายนะครับฝืนเชื่อมไปก็อันตรายตัวเองนะครับทำกับไฟฟ้านะครับ เสี่ยงต่อการไฟดูดไฟรั่ว ต้องหยุดนะครับต้องหยุด ประกอบ ก็ประมาณนี้นะครับใช้เหล็ก กลมทั้งหมดไฟกลมทั้งหมดนะครับ ตัวใหญ่ คานใหญ่ทั้งหมดหกตัวนะครับ คานใหญ่ทั้งหมดหกตัว นะครับ คานใหญ่หกตัว ขอโทษนะครับขอโทษที่ไม่ได้อัปเดตหน้างาน มาเป็นเดือน นะครับ เพิ่ง จะมีเวลาว่าง นะครับมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ฝนตกก็ได้นั่งพัก นะครับรอฝนหยุด ประกอบงานก็จะประมาณนี้ทางช่างปูนเขาก็ทำงานไป ได้เยอะแล้วนะครับช่างปูนเขาก็ทำงานได้เยอะแล้ว รอแต่โครงหลังคาขึ้นนะครับ รอพื้นนะครับพื้นเทเสร็จบ่มไว้อีก ยี่สิบวันนั่นแหละครับกว่าจะเอารถเครนขึ้นได้ รถเครนขึ้นได้ก็จะเริ่มประกอบนะครับเริ่มเริ่มยกเริ่มประกอบยกจั่วยกคานใส่ทั้งหมดนะครับ แผนงาน แผนงานก็จะประมาณว่า ประกอบเป็นชุดนะครับประกอบเป็นชุดแล้วใช้เครนหิ้วขึ้นทั้งสองตัวนะครับ เครนสองตัวหิ้วขึ้นพร้อมกันนะครับประกอบไว้เป็นชุดเป็นชุด จะได้รวดเร็วนะครับเก็บงานข้างบนน้อยนะครับเก็บงานที่สูงน้อย ปลอดภัยนะครับมันจะได้ปลอดภัยกับคนที่ขึ้นไปทำงานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่อเวมาริอา นะครับ ส่วนส่วนที่ มาลี มาลีเนนุมนยังเหลือบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับกำลังขึ้นเสาอยู่รอโครงหลังคา รอเขาช่างปูนเขาขึ้นเสา ให้นะครับ ขึ้นเสาเสร็จก็จะไปทำโครงหลังคาให้นะครับ ก็จะประมาณนี้โอ้วันนี้ฝนตกครับเดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดเดี๋ยวตกเดี๋ยวแดด ทำงานลำบากนะครับ ทำงานลำบาก ไฟดงไฟดูด จั่วใหญ่ จั่วใหญ่เชื่อมเชื่อมเสร็จหมดแล้วนะครับจั่วใหญ่เชื่อมเสร็จหมดแล้วกำลังไล่เชื่อมพวกทัด นะครับพวกทัดตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ กำลังไล่เชื่อมตัวทัดตัวเล็กๆน้อยๆที่ตั้งกอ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 งกันอยู่เนี่ยนะครับ งานวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ช่วงนี้ก็จะทำงานประมาณนี้นะ ความสูงทั้งหมด ความสูงก็จะอยู่ เก้าเมตร แปดเมตรเก้าเมตร ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นจั่วคุมทั้งหมดนะครับจั่วคุมมาเลย คุมมันจะเป็นอาคารอเนกประสงค์คล้ายๆ คล้ายๆโรงอาหารที่เดิมเนี่ยคล้ายๆกัน จะคุมมาเป็นที่ไว้ทำกิจกรรมของโรงเรียนนะครับเนื่องจากโรงเรียนอยู่ในเมืองพื้นที่น้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชม นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กด subscribe ให้ DNA เงาะป่าด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ